ตำรวจกองปราบบุกรวบ บิ๊กบอสจีนเทานายทุนใหญ่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ คาชายแดนสระแก้ว ขณะกำลังหนีเข้าประเทศกัมพูชา ภายหลังขยายผลจับลูกน้อง พร้อมยึดซิมบอกและอุปกรณ์ที่ใช้ในการหลอกลวงเหยื่อได้จำนวนมาก พันตำรวจเอกวิวัฒน์ จิตโสภากุลผู้กำกับการสองกองปราบปรามนำกำลังจับกุม นายเตอหมินสัญชาติจีนอายุ สามสิบห้า ปี ได้บริเวณชายแดนสระแก้วติดกับประเทศกัมพูชาและจับกุมนางสาวหยิน ภรรยาชาวจีนได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้กวาดล้างเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเข้าตรวจค้นเป้าหมาย เก้า จังหวัดทั่วประเทศ สามารถตรวจยึดอุปกรณ์ซิมบอกและซิมโทรศัพท์ได้จำนวนมาก พร้อมจับกุมนางสาววจิราพันธ์แฟนชาวไทยของนายเตอหมินได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนขยายผลทราบว่านายเตอหมินเป็นผู้บงการใหญ่อยู่เบื้องหลัง จึงขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับ แต่นายเตอหมินได้ชิงหลบหนี โดยมีภรรยาชาวจีนคอยช่วยเหลือ กระทั่งเจ้าหน้าที่ตามจับกุมได้ดังกล่าว สอบสวนผู้ต้องหาให้การอ้างว่า ไม่รู้เรื่องที่ภรรยาชาวไทยถูกจับ
是二五六七年
และก็ไม่ได้หนีไปไหน แค่จะไปเที่ยวตลาดโรงเกลือเท่านั้น
十一月二十九号，你晚上九点在สุวรรณภูมิ被捕，被捕，对，
为什么？
停。他们没收苹果十六紫色和机票，是这个没收你的两个，是你的手机跟机票。